ครับวันนี้ สวัสดีครับผมชื่อเบย์วันนี้ผมจะมาเล่นโอโซซานาให้ดูครับ
โอเค เตรียมมือซ้ายให้พร้อมนะ หนึ่ง สอง พร้อม ไป มี มี เร โด เร สองต่อ ไป มี มี เร เร โด มั่นใจสองสามสี่ ฟา ลา ลา เว้นลาโซโซ สองสาม